ครับก็ขอสวัสดีครับผมนายวสันต์ศรีคีรีสวรรค์ ผู้ใหญ่บ้านมะโอโคะหมู่ที่สิบสองตำบลแม่จันอำเภออุ้มผาง จังหวัดตาก ด้านเศรษฐกิจ ของหมู่บ้านนะครับก็จะมีกลุ่มทอผ้าที่ว่าที่ มีรายได้ให้กับชุมชนจะมีกลุ่มทอผ้ามี ตีมีดก็จะมีมีการปลูกผักในครัวเรือนเพื่อที่จะมา ก็จะมีขายบ้างเพื่อที่ว่าจะให้ลูกหลานได้ไป ไปโรงเรียนเพื่อมีค่าขนมให้กับเด็กๆแต่ละครัวเรือนก็จะมีการปลูกผักช่วงหน้าแล้งก็จะมีขายบ้างแล้วก็เก็บไว้กินบ้างแบ่งให้คนอื่นบ้างเวลาเข้ามาขอแล้วก็ จะมีอีก หลายๆบุกก็มีแล้วก็กาแฟก็มีกาแฟก็มีจะเป็นช่วง ช่วงเดือนก่อนอะโวคาโด ด้านสังคม หมู่บ้าน มะโอโคะก็จะมี จปฐที่ตกเกณฑ์นี่ก็จะไม่มีครับแต่ส่วนใหญ่ก็พออยู่พอกินแล้วก็พอใช้ พอประมาณ พอใช้ที่ว่าเขามีอะไรอะไรพวกนี้เขาก็จะช่วยเหลือกันส่วนใหญ่ แล้วก็มันจะมีของวัฒนธรรม วัฒนธรรมประเพณีของ หมู่บ้านเราก็จะเป็นดั้งเดิม ของเขาก็ช่วงสงกรานต์ก็จะมีการ ไปทำบุญ ต้นน้ำ ที่วังปลาก็จะมีการจัดตรงนี้ทุกปีส่วนการบริหาร จัดการชุมชน ก็ของเราก็จะมีแผน คือทุกปีมีแผนของทางเทศบาลเขาก็มาทำแผนร่วมกัน เราก็เข้าร่วมกับเทศบาลด้วยแล้วก็ จะเป็นการปฏิบัติจริง แล้วก็ก็ปฏิบัติจริงก็เช่นอย่างปีนี้ก็มีการปลูกป่าจิตอาสาและคัดแยกขยะ ทำขยะในแต่ละป๊อก กิจกรรม ก็คือก็เข้าไปดูแลเข้าร่วมกับ เด็กๆที่ศูนย์การเรียนชุมชนบ้างศูนย์การเรียนรู้ ศูนย์เด็กเล็กอะไรพวกนี้ก็จะมีกิจกรรมก็คือเราจะใช้กิจกรรมโดย เน้นให้ไปถึงธรรมชาติ ให้ดีที่สุด ก็คือให้เด็กๆก็คือ ทางผู้ช่วยกรรมการอะไรพวกนี้เขาเขาก็จะแนะนำให้ไปช่วยดูแลกิจกรรมส่วนนี้